สวัสดีครับ เรียนประธานและผู้เข้าร่วมงานประชุมวิชาการกรมประมงปี 2565 สาขาเศรษฐกิจสังคมและต่างประเทศทุกท่าน ผมภูริทัศน์ วัชรศิลป์ ขอนำเสนอผลการศึกษาเรื่อง แนวทางการพัฒนากระบวนการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต เชิญรับชมได้เลยครับ เริ่มด้วยหัวข้อการนำเสนอ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ความสำคัญและที่มาของปัญหา 2. วัตถุประสงค์ของการศึกษา 3. ประโยชน์ของการศึกษา 4. กรอบการศึกษาและวิธีการศึกษา 5. ผลการศึกษาและข้อวิจารณ์ 6. สรุปผล 7. ข้อเสนอแนะ ความสำคัญและที่มาของปัญหา จากการปฏิบัติงานหน้าด่านที่ผ่านมาพบว่า หากมีใครสักคน โดยเฉพาะชาวต่างชาติ เดินมาถามเราด้วยคำถามแสนง่ายว่า เขาสามารถนำเข้าปลาอะไรได้บ้าง หรือประเทศไทยห้ามนำเข้าปลาอะไรบ้าง หรือปลาชนิดนี้นำเข้าได้ไหม ชนิดนั้นนำเข้าได้ไหม ทำไมถึงนำเข้าไม่ได้ หรือถ้าจะนำเข้าต้องทำอย่างไร จริงอยู่ที่ถึงแม้ดูเหมือนว่าเราจะมีคำตอบให้ชาวต่างชาติ หรือผู้ประกอบการเหล่านั้น แต่ในทางปฏิบัติ เจ้าหน้าที่ก็จะพบว่าเราไม่สามารถให้คำตอบสั้นๆ ง่ายๆ หรือแนะนำสถานที่ที่สามารถดำเนินการเบ็ดเสร็จได้เพียงจุดเดียว ว่าต้องไปที่ไหน ทำอะไร รอนานเท่าใด สามารถค้นคว้าข้อมูลได้จากที่ไหนที่ครบถ้วน และเขาพอจะมีความหวังไหม ตั้งแต่การร้องขอดูรายการสัตว์น้ำที่สามารถนำเข้าได้หรือไม่ได้ ที่ในทางปฏิบัติแล้วควรต้องมีมากกว่าที่มีอยู่อย่างมาก จนกระทั่งการติดต่อเดินเรื่องเอกสาร จนถึงการขออนุญาตนำเข้าที่ไม่สามารถดำเนินการให้ง่ายได้ด้วยตัวเองเพียงคนเดียว สรุปแล้วก็คือ ยังไม่มีเครื่องมือที่สามารถอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ และผู้ประกอบการต่อการนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิตได้อย่างเพียงพอ เพียงพอที่จะส่งเสริมการใช้ประโยชน์ และป้องกันภัยลุกลามจากสัตว์น้ำต่างถิ่นได้อย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์การศึกษา ทั้งนี้เพื่อให้ได้แนวทางพัฒนากระบวนการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต การศึกษาจึงประกอบไปด้วย 3 วัตถุประสงค์ได้แก่ 1. ศึกษากฎหมาย ระเบียบ และมาตรการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตของประเทศไทยและต่างประเทศ 2. วิเคราะห์ช่องว่างมาตรการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตของประเทศไทยกับต่างประเทศ 3. สร้างกลยุทธ์พัฒนากระบวนงานควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต จากการประเมินสภาพแวดล้อม ประโยชน์ของการศึกษา ประโยชน์ของการศึกษาข้อแรกเลย จะทำให้เกิดเป็นแนวทางในการปรับปรุงกฎระเบียบ มาตรการ และแนวทางปฏิบัติอย่างมีมาตรฐาน เป็นรูปธรรม และเป็นที่ยอมรับอย่างสากล ส่งผลให้ทั้งผู้นำเข้าและผู้ส่งออกจากประเทศต้นทาง รวมถึงตัวเจ้าหน้าที่เอง สามารถปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำต่างถิ่นอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ผลพลอยได้จากประโยชน์ดังกล่าว สามารถลดความสูญเสียทางธุรกิจ โดยเฉพาะปัญหาผู้ส่งออกสัตว์น้ำจากประเทศต้นทาง ส่งออกสัตว์น้ำชนิดที่ไม่อนุญาตให้นำเข้ามายังประเทศไทย โดยไม่เจตนา ซึ่งกรณีนี้จะพบบ่อยมาก โดยเฉพาะ การนำเข้าปลาสวยงามที่จับจากธรรมชาติจากโซนทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้ เนื่องจากเป็นปลาที่จับจากธรรมชาติ มีอุปทานสูง และเป็นชนิดที่หายาก ปริมาณปลาที่รวบรวมอาจจะได้ไม่ครบตามจำนวนที่สั่งไว้ หรือปลาอาจตายจากความอ่อนแอในระหว่างการพัก รวมถึงอาจเป็นกลโกงของผู้ส่งออกเองก็ได้ ทำให้มีการส่งปลาชนิดอื่นๆมาแทน หรือบางครั้งอาจจะใจดีแถมมาให้ฟรีๆก็มี โดยที่ผู้นำเข้าไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อน และไม่ได้ขออนุญาตล่วงหน้าเอาไว้ ซึ่งในทางกฎหมายแล้วสินค้าดังกล่าวถือว่าเป็นการสำแดงเท็จ ประโยชน์ถัดมาคือสามารถนำมาประยุกต์จัดทำประกาศแจ้งกฎระเบียบและมาตรฐานภายใต้หลักการความตกลงว่าด้วยอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า หรือ TBT ภายใต้กรอบขององค์กรการค้าโลก ต่อเนื่องไปยังการเผยแพร่และประยุกต์ใช้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และผู้นำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตได้อย่างสะดวก เป็นรูปธรรม สอดคล้องตามพันธกรณี ความตกลงว่าด้วยการอำนวยความสะดวกทางการค้าภายใต้องค์การการค้าโลกเช่นกัน กรอบการศึกษาและวิธีการศึกษา จากปัญหาที่พบจนนำมาสู่การศึกษา ไล่เรียงตามแต่ละวัตถุประสงค์ที่นำมาเสริมกัน เพื่อให้ท้ายสุดแล้วสรุปผลจนได้ข้อเสนอแนะ แนวทางพัฒนากระบวนงานควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต ที่จะนำไปแก้ไขปัญหาทั้งในระยะเร่งด่วนและระยะยาว การรวบรวมข้อมูล การศึกษามุ่งเน้นสำรวจข้อบกพร่องของกฎหมาย ระเบียบราชการ มาตรการ และข้อสั่งการที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยในการปรับปรุงประเด็นต่างๆทางเอกสาร ที่เกี่ยวกับกระบวนงานอย่างเหมาะสม นอกจากนี้การศึกษายังค้นคว้าข้อมูลจากการสัมภาษณ์บุคลากร ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่กำกับดูแลกระบวนงานควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตตามกฎหมาย ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งแบ่งการรวบรวมข้อมูลออกตามวัตถุประสงค์ได้แก่ 1. การศึกษากฎหมาย ระเบียบ และมาตรการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต รวมถึงการวิเคราะห์ช่องว่างมาตรการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตของประเทศไทยกับนานาชาติ ถูกเก็บรวบรวมข้อมูลโดยวิธีการสัมภาษณ์เป็นหลัก จากบุคลากรที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่กำกับดูแลงานควบคุม การนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตตามกฎหมายของทั้งในและต่างประเทศ โดยหัวข้อการสัมภาษณ์ถูกกำหนดเป็นคำถามปลายเปิด ในประเด็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมในประเด็นเงื่อนไขการนำเข้าสัตว์น้ำ โดยเฉพาะกรณีที่มิได้มีการเผยแพร่ทั่วไป 2. การวิเคราะห์จุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรค ต่อกระบวนการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตของกรมประมง ใช้การประชุมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม ในการเก็บรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ผ่านการอภิปรายรายกลุ่มเป้าหมาย บนแนวทางที่ผู้ศึกษาได้ร่างขึ้นมาประกอบการวิเคราะห์ ในประเด็นที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมด้านกระบวนงาน ด้านกฎระเบียบ ด้านเศรษฐกิจ และด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ข้อมูลยังถูกรวบรวมจากสิ่งพิมพ์ต่างๆ หรือจากฐานข้อมูลเอกสารที่เผยแพร่ทางอิเล็กทรอนิกส์ในประเด็นกฎระเบียบมาตรการ มติผลการพิจารณา และวิธีการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต ทั้งของประเทศไทยและต่างประเทศ รวมถึงสถิติการนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิต และผลการพิจารณาเสนอความเห็นประกอบการอนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิตเพื่อนำไปเติมเต็มความสมบูรณ์ให้แก่การศึกษาด้วย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มประชากรเป้าหมายที่ใช้ในการวิเคราะห์กลยุทธ์พัฒนากระบวนงานควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต จากการประเมินสภาพแวดล้อมนั้น เป็นกลุ่มประชากรผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต โดยเฉพาะสัตว์น้ำประเภทสัตว์น้ำสวยงาม สัตว์น้ำเพื่อการบริโภค และสัตว์น้ำเพื่อเพาะเลี้ยงชนิดเพื่อการบริโภคเป็นหลัก โดยกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ถูกเลือกอย่างเฉพาะเจาะจง รวมทั้งสิ้น 12 ราย จากกลุ่มประชากรทั้งหมด 47 ราย ซึ่งประกอบไปด้วยผู้ประกอบการนำเข้าสัตว์น้ำ ตัวแทนออกของ เจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์น้ำ ที่ตรวจสอบการนำเข้าสัตว์น้ำ การวิเคราะห์ข้อมูล โดยการศึกษามีรูปแบบการวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้ 1. วิเคราะห์ผลการพิจารณาเสนอความเห็นประกอบการอนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิตของกรมประมง เปรียบเทียบกับสถิติการนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิต และรายการพิกัดสัตว์น้ำมีชีวิตที่อยู่บนฐานข้อมูล FSW ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์สถานการณ์เป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นของแต่ละชนิด เพื่อค้นหาสิ่งที่กรมประมงจะต้องเร่งดำเนินการต่อการควบคุมการค้า และการผลิตสัตว์น้ำต่างถิ่นได้อย่างชัดเจน 2. การวิเคราะห์ช่องว่าง โดยการรวบรวมข้อมูลมาตรการและเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตทั้งที่ได้จากการค้นคว้า และจากการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งในเชิงนโยบายและในเชิงพื้นที่ของหน่วยงานรัฐบาลต่างประเทศและองค์การระหว่างประเทศ ที่มีความชัดเจนในเชิงนโยบายต่อการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต และนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบหาช่องว่าง และประเมินแนวทางแก้ไขที่เกี่ยวข้องกับมาตรการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตของประเทศไทย 3. วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคต่อกระบวนงานควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตของกรมประมงในฐานะหน่วยวิเคราะห์ด้วยวิธี SWOT Analysis ที่ถูกพิจารณาร่วมกันระหว่างผู้นำเข้าสัตว์น้ำตัวแทนออกของและเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ศึกษาโดยใช้วิธีการอภิปรายแบบกลุ่มบนแนวทางการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและสภาพแวดล้อมภายนอกที่ถูกร่างขึ้นมาจากกรอบแนวคิดของ McKinsey และหลักการ Pestel Analysis ตามลำดับ 4. การวิเคราะห์เพื่อกำหนดกลยุทธ์นำผล SWOT Analysis มาวิเคราะห์เพื่อกำหนดกลยุทธ์โดย Tau Matrix ผ่านการจับคู่ปัจจัยภายนอกที่เป็นโอกาสและอุปสรรคกับปัจจัยภายในที่เป็นจุดแข็งและจุดอ่อนเพื่อกำหนดกลยุทธ์ 5. การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพโดยเทคนิคอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวข้างต้นแล้ว ยังมีการวิเคราะห์สรุปอุปนัย และวิเคราะห์ข้อมูลเอกสาร การวิเคราะห์สาเหตุ และผลเพื่อให้การศึกษามีความครอบคลุมในทุกมิติ เมื่อพิจารณาผลการศึกษาพบว่ากฎหมายว่าด้วยการประมงฉบับปัจจุบัน มีบทบัญญัติว่าด้วยการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิตที่อาจมีความเสี่ยงต่อการรุกรานระบบนิเวศอย่างตรงประเด็น ได้แก่มาตรา 65 แห่งพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 ประกอบกับกรมประมงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการระดับสถาบันด้านความปลอดภัยและความหลากหลายทางชีวภาพของกรมประมงหรือ IPC เป็นผู้พิจารณาและเสนอความเห็นประกอบการพิจารณาอนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิต รวมถึงเป็นผู้จัดทำรายการสัตว์น้ำที่อนุญาตหรือห้ามไม่ให้นำเข้าสู่ประเทศไทยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมติความเห็นชอบต่อการอนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำโดยส่วนใหญ่จะระบุการอนุญาตอย่างจำเพาะเจาะจงกับผู้นำเข้าแต่ละรายเท่านั้น ทำให้เมื่อนำผลมติดังกล่าวมาใช้ในภาพรวม โดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่และผู้นำเข้าอาจเกิดความสับสนได้ง่าย นอกจากนี้การศึกษายังพบว่ารายการพิกัดสัตว์น้ำที่ปรากฏบนฐานข้อมูล FSW และรายการสัตว์น้ำที่เคยถูกพิจารณาขอความเห็นชอบโดย IBC บางรายการ ถูกระบุแค่ในระดับสกุล หรือในระดับชนิดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ทำให้ผู้นำเข้าอาจใช้เป็นช่องว่างในการขออนุญาตนำเข้า โดยระบุรายการสัตว์น้ำระดับสกุลให้ครอบคลุมไปเลย ซึ่งสามารถทำได้ไม่มีข้อห้าม ทั้งนี้สัตว์น้ำหลายชนิดภายใต้สกุลเดียวกันมีโอกาสแพร่กระจายอยู่หลายพื้นที่ทั่วโลก และเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นของอีกพื้นที่หนึ่งได้ นอกจากนี้เมื่อเปรียบเทียบมติความเห็นชอบการอนุญาตให้นำเข้าสัตว์น้ำของ IBC กับรายการสัตว์น้ำมีชีวิตที่มีประวัติถูกนำเข้า รวมถึงฐานข้อมูลพบว่ากรมประมงมีความจำเป็นต้องเร่งพิจารณาหามติความเห็นชอบ การอนุญาตให้นำเข้าสัตว์น้ำอีกหลายรายการ หลายหมวด โดยเฉพาะหมวดสัตว์น้ำสวยงามและหมวดสัตว์น้ำมีชีวิตเพื่อการบริโภค อธิบายได้ดังนี้ 1. สัตว์น้ำสวยงาม เมื่อพิจารณาภาพรวมรายการสัตว์น้ำที่ถูกศึกษา พบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น 1,583 สกุล อย่างไรก็ตาม รายการพิกัดสัตว์น้ำที่ปรากฏบนฐานข้อมูล FSW และรายการที่เคยถูกพิจารณาโดย IBC นั้น มีเพียงแค่ 649 สกุล และ 235 สกุลตามลำดับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ายังมีสัตว์น้ำสวยงามบางรายการบนฐานข้อมูล FSW ที่ยังไม่เคยผ่านการขอความเห็นชอบให้นำเข้าโดย IBC มาก่อน แสดงให้เห็นว่ายังคงมีรายการสกุลสัตว์น้ำอีกอย่างน้อย 1,189 สกุล ที่จำเป็นต้องผ่านการขอความเห็นชอบให้นำเข้าจาก IBC เมื่อเปรียบเทียบกับสกุลสัตว์น้ำสวยงามที่ปรากฏบนหนังสือดังภาพ อันนี้แค่พูดถึงในระดับสกุลนะครับ 2. สัตว์น้ำเพื่อการบริโภค เมื่อพิจารณาภาพรวมรายการสัตว์น้ำที่ถูกศึกษา ซึ่งเป็นผลรวมจากรายการพิกัดสัตว์น้ำบนฐานข้อมูล FSW และรายการสัตว์น้ำที่เคยถูกพิจารณาขอความเห็นชอบจาก IBC พบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น 26 สกุล 246 ชนิด และ 1,000 ผสม อย่างไรก็ตาม มีสัตว์น้ำเพียง 6 ชนิดเท่านั้น ที่เคยถูกพิจารณาขอความเห็นชอบจาก IBC แบ่งเป็นสัตว์น้ำจืดจำนวน 3 ชนิด และสัตว์น้ำทะเลจำนวน 3 ชนิดอย่างละเท่ากัน และนี่คือสิ่งที่อยากให้เห็นครับ คือรายการสัตว์น้ำจากผลมติ IBC และ FSW ยังไม่ปรับฐานรายการสัตว์น้ำให้มีจำนวนที่สอดคล้องกัน และหาก FSW ปรับลดให้มีจำนวนเท่ากับ IBC ก็จะกระทบธุรกิจมหาศาล ทำให้กรมประมงเกิดความท้าทายในการเร่งทำงานเชิงรุกอย่างมาก รายการสัตว์น้ำบางรายการบนฐานข้อมูล FSW สามารถนำเข้าได้โดยไม่มีเงื่อนไข และไม่เคยผ่านการถูกพิจารณาเพื่อขอความเห็นชอบการอนุญาตให้นำเข้าใดๆจาก IBC มาก่อน ซึ่งรายการชนิดสัตว์น้ำดังกล่าว ถูกนำมาจากฐานข้อมูล การนำเข้าที่มีอยู่ดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนมีการพัฒนาระบบ FSW และก่อนที่จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ IBC เมื่อวิเคราะห์ช่องว่างโดยเปรียบเทียบมาตรการและเงื่อนไขการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต โดยเฉพาะสัตว์น้ำประเภทสวยงามของประเทศไทยกับประเทศผู้นำเข้ารายใหญ่ของโลก พบว่าช่องว่างที่เกี่ยวข้องกับกระบวนงานควบคุมและป้องกันภัยรุกรานจากการนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิต ล้วนนำไปสู่การปรับปรุงกฎหมาย ระเบียบ และเงื่อนไข เพื่อนำไปสู่การกำหนดมาตรการที่สำคัญทั้งสิ้น นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรคของกระบวนงานควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตของกรมประมง มาวิเคราะห์เพื่อกำหนดกลยุทธ์ ก็จะได้ทั้งหมด 4 กลยุทธ์ประกอบไปด้วย กลยุทธ์เชิงรุก กลยุทธ์เชิงป้องกัน กลยุทธ์เชิงรับ และกลยุทธ์เชิงแก้ไข ซึ่งจะถูกนำไปใช้กำหนดเป็นข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนากระบวนการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตต่อไป แผนภาพที่เห็นเป็นข้อเสนอแนะแนวทางพัฒนากระบวนการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิต ซึ่งถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นหลักได้แก่ประเด็นด้านกฎหมาย และประเด็นด้านกระบวนการทำงาน โดยข้อเสนอแนะแต่ละประเด็นจะถูกแบ่งตามห้วงเวลาที่ต้องดำเนินการออกเป็น 2 ระยะประกอบด้วยการดำเนินการระยะเร่งด่วน และการดำเนินการระยะต่อมา สำหรับระยะเร่งด่วน ด้านกฎหมายและระเบียบการควบคุมการนำเข้าสัตว์น้ำต่างถิ่นมีชีวิตได้แก่ 1. ทบทวนประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามนำเข้าส่งออก หรือนำผ่านราชอาณาจักรพุทธศักราช 2559 2. ตีความและกำหนดลำดับศักดิ์ของพิกัดสินค้าสัตว์น้ำมีชีวิต และมาตรการควบคุมภายใต้กฎหมายว่าด้วยการประมงให้ชัดเจน การดำเนินการระยะต่อมา 1. เพิ่มมาตราลงในพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 โดยให้อธิบดีกรมประมงมีอำนาจประกาศกำหนดรายการสัตว์น้ำมีชีวิตที่อนุญาตให้นำเข้านำผ่านเพื่อประโยชน์ใดๆได้ เช่น เพื่อประโยชน์ทางการค้า หรือเพื่อประโยชน์ทางการปรับปรุงพันธุ์ เพื่อเป็นการตีกรอบรายการชนิดสัตว์น้ำมีชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะสัตว์น้ำที่มิได้เป็นภัยคุกคามต่อระบบนิเวศของไทย 2. ปรับปรุงพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 ให้รัฐมนตรีมีอำนาจประกาศกำหนดช่องทางนำเข้าสำหรับสัตว์น้ำมีชีวิตเป็นการเฉพาะ 3. จัดทำและเผยแพร่รายการสัตว์น้ำมีชีวิตที่อนุญาตให้นำเข้าประเทศไทยฉบับสมบูรณ์ ครอบคลุมรายการสัตว์น้ำทั้งสัตว์น้ำประจำถิ่นและสัตว์น้ำต่างถิ่นที่สำคัญ รวมถึงระบุข้อกำหนดเฉพาะแต่ละรายการสัตว์น้ำตามความเหมาะสม เช่น ขนาดสัตว์น้ำต่ำสุด เพศ หรือลักษณะทางสัณฐานวิทยาและชีววิทยาอื่นๆ ที่ต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย 4 หมวดหมู่สัตว์น้ำสำคัญ ได้แก่ สัตว์น้ำสวยงาม สัตว์น้ำเพื่อการบริโภค สัตว์น้ำเพื่อการเพาะเลี้ยงชนิดเพื่อการบริโภค สัตว์น้ำเพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆ เช่น เพื่อการศึกษาวิจัยหรือเพื่อจัดแสดง 4. กำหนดมาตรการและกระบวนการควบคุมเพื่อป้องกันการใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำมีชีวิตอย่างผิดวัตถุประสงค์ตามที่ขออนุญาตนำเข้าอย่างเข้มงวด 5. ปรับปรุงพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช 2558 ให้สามารถกำหนดเงื่อนไขยกเว้นแก่ผู้เดินทางที่นำสัตว์น้ำมีชีวิตติดตัวเข้ามาในราชอาณาจักร ให้ไม่ต้องดำเนินการพิธีการขออนุญาตนำเข้า หรือให้ดำเนินการพิธีการขออนุญาตนำเข้าเพียงบางส่วนกับกรมประมงได้ ลำดับถัดมาเป็นประเด็นกระบวนการทำงานควบคุมการนำเข้าตามระยะเวลาที่ต้องดำเนินการ แบ่งเป็นการดำเนินการระยะเร่งด่วน 1. จัดตั้งศูนย์ประสานงานออนไลน์เร่งด่วน 24 ชั่วโมงสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการ เนื่องจากกิจกรรมการจำแนกชนิดสัตว์น้ำของด่านตรวจประมงสามารถเกิดขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมง 2. เผยแพร่รายการสัตว์น้ำที่ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาขอความเห็นชอบจาก IBC รวมถึงกรอบระยะเวลาและกระบวนงานพิจารณาอย่างชัดเจนเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถวางแผนการนำเข้าล่วงหน้าได้ 3. กำหนดให้การนำเข้าสัตว์น้ำบางรายการต้องมีเอกสารรับรองสายพันธุ์ โดยเฉพาะสัตว์น้ำที่คล้ายคลึงกับรายการสัตว์น้ำที่ไม่ถูกอนุญาตหรือไม่เคยอนุญาตมาก่อน 4. กำหนดมาตรการและคู่มือแนวทางการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมต่อการดำเนินการกับสัตว์น้ำมีชีวิตที่ถูกนำเข้าอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยตั้งใจหรือมิตั้งใจ 5. พัฒนาโปรแกรมประยุกต์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางที่ประสงค์นำสัตว์น้ำมีชีวิตติดตัวเข้ามาในราชอาณาจักร โดยเฉพาะชาวต่างชาติต้องเข้าถึงและใช้งานได้จริง การดำเนินการระยะต่อมา 1. ศึกษาความเป็นไปได้ต่อการพัฒนาแนวทางตามความตกลงว่าด้วยการตรวจสอบก่อนการส่งออก หรือ Agreement on Pre-Shipment Inspection ซึ่งเป็นกรอบความตกลงภายใต้องค์การการค้าโลก มาปรับใช้กับการนำเข้าสัตว์น้ำมีชีวิต เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและลดระยะเวลาดำเนินการพิธีการนำเข้า เนื่องจากสัตว์น้ำมีชีวิตจะถูกตรวจสอบความถูกต้องด้านพิกัดสินค้า ปริมาณ ราคา คุณภาพ อย่างครบถ้วนก่อนการส่งออกมายังประเทศปลายทาง ขอบคุณครับ